เอาละฮะวันนี้นะครับเราก็จะมา รีแอคชั่น ตัวอย่างแรกเลยนะครับของ Tron Ares ซึ่งจะเป็นภาพยนตร์ที่ผมก็หนึ่งในภาพยนตร์ที่ผมรอคอยของปีนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบ Tron พอสมควรชอบเรื่องเกี่ยวกับ ไซไฟแสงสีดิจิทัลไร้พรมแดนและยิ่งแบบมันเป็นหนังที่เราอะเอาใจช่วยมาโดยตลอดตั้งแต่แบบ Tron Legacy แล้วก็ผมก็ชอบอนิเมะเขามากเลยก็คือ Tron Uprising คือมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอนิเมะที่มีจิตวิญญาณของความเป็น Batman Beyond ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับใครที่รู้จัก Batman Beyond เนี่ยลองไปดู Tron Uprising ที่อยู่ใน Disney Plus Hotstar นะครับก็น่าจะเห็นภาพเลยนะว่ามันคือเหมือน Batman Beyond เลยอะแล้วมันก็สนุกมากๆด้วยนะครับโอเค Tron สามเนี่ยครับก็รอมานาน สิบห้า ปีด้วยกันครั้งนี้ก็จะได้ดูละในปีนี้ในเดือนตุลาคมนี้นะครับไปดูตัวอย่างหนังกันดีกว่าครับ หนึ่ง สอง สาม
Cyclist exceeding speeds of one hundred twenty miles per hour, last seen heading northbound.
Unit twelve, acknowledging dispatch, already in pursuit.
อื้อฮือ Light Cycle แบบใหม่ว่ะ ดีไซน์ใหม่
I'm looking for something.
กำลังมองหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง
Something I do not understand.
บางสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ ตุลาคมนี้ อื้อฮือ Recognizer โอ้อ่า The Grid โอ้พาหนะใหม่ฮะเพลงเฮ้ย Dillinger อ๋อเอฟเฟกต์ Derase แบบใหม่ด้วย
Ready? Because there's no going back.
ตะกี้เสียงแซมฟลินต์นะเอ้ยไม่เสียงเควินฟลินต์โอ้เพลง Nine Inch Nails อื้อฮือเบื้องต้นนะผมว่ามันเป็นอะไรที่คนละ feel กับ Tron Legacy เลยแต่ว่ามันยังคงมีความเป็นแบบว่า Visual การดีไซน์รถอะไรพวกเนี้ยเหมือน Tron Legacy อยู่แต่ว่าเราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีพวกโปรแกรมสีฟ้าสีขาวอยู่ในนี้เลยนะมีแต่สีแดงนะเพื่อนๆอ่าคือถ้าเกิดใครใครที่เคยดู Tron มานะก็จะรู้ว่าแบบส่วนใหญ่ตัวละครที่เราดูเนี่ยตัวเอกเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้า นะครับ ทั้งภาคแรกก็คือ เควิน ฟลินต์กับ Tron นะฮะ หรือว่าภาคที่สองนี่ก็จะเป็นแซม ฟลินต์กับ เอ่อ ควอร่า มันก็จะมีการเล่นสีฟ้า ก็คือมันแยกสีกันนะเหมือน Star Wars อะ Lightsaber นะฮะ สีแดงหรือว่าสีส้มก็จะออกเป็นแนวแบบพวกตัวร้ายอะไรพวกเนี้ย พวกที่มีพลังสีของพลังของอำนาจอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันมาบุกโลกจริง ก็คือถ้าเกิดใครดู Tron Legacy ตอนจบก็จะรู้ว่าพวกโปรแกรมมันก็ มันก็สามารถมายังโลกแห่งความเป็นจริงได้นะ แต่ว่า เอ่อ มันยังไม่ได้ถูกขยายความมากมายขนาดนั้น แต่ว่าอันเนี้ยตัวอย่างแทบไม่ได้บอกอะไรเราเลยว่า เอ่อ โปรแกรมมายังโลกจริงทำไมนะครับผม แล้วก็รู้ เรารู้แค่ว่าตัวละคร Ares ที่เล่นโดย Jared Leto เนี่ย เหมือนกับมาหาบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ชอบการที่มันมีเอฟเฟกต์ Delays ที่มัน มันดูดิบมากกว่าแบบความเป็นดิจิตอลเหมือนกับใน Tron Legacy อะไรเงี้ย มันจะแบบเวลาโปรแกรมโดนทำลายมันจะมีแสงสว่างเหมือน Rockman โดนทำลายวาร์ปไปอะไรเงี้ยนะ โอเค คิดเห็นยังไงกับตัวอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ Tron ลงในช่องเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเรามีข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ไปละ สวัสดีครับ